อ่า คราวนี้มาดูกันว่า Oracle เนี่ยจะแนะนำอะไรคุณนะคะ นี่กล่องนี้ทำไมไพ่มันเหมือนว่า Heal Yourself ทำไมไพ่มันน้อยน้อยผิดปกติเดี๋ยวนะ อืม Procrastination คุณอาจจะเป็นคนที่มีความฝันนะ กลิ่นอะไรบางอย่างลอยขึ้นมา Dream เป็นคนที่มีความฝันมีจินตนาการ อาจจะเป็นคนที่อยากฝันอยากจะทำนู่นทำนี่มีหลายสิ่งในชีวิตที่คุณอยากทำ Procrastination นะคะ อ่า ไพ่ไม่อยาก เขารู้ว่าคุณนะอยากทำนู่นทำนี่มากมาย เขาบอกว่าไม่อยากให้คุณผัดวันประกันพรุ่ง เขาอยากให้คุณลงมือทำเลยในสิ่งที่เป็นความฝันของคุณนะทำลงมือทำสักทีประมาณนี้นะ แล้วคุณก็จะได้ หลุดพ้นจาก energy พวกนี้ได้นะคะ มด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  อ่า แล้วคุณจะภาคภูมิใจ นะคะ กับความสำเร็จของมันนะคะอย่าอย่ารอผัดวันประกันพรุ่งนะ
Pride.
Pride นะคะ ความภาคภูมิใจ ขออีกใบ Love เห็นไหม คุณอาจจะเจอความรักดีๆ เข้ามานะคะ อ๋อ หรือว่า คุณอาจจะเคยฝันว่าอยากจะมีความรักดีๆ อยากจะมีคนแบบในฝัน อยากจะเจอ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ คุณอยู่เฉยๆ ก็คงไม่เจอนะคะ อันนี้มันเป็นภาพ เห็นไหมผู้ชายอยู่ในภาพ ก็คือมันไม่สามารถมาอยู่ในชีวิตจริงได้ คุณอาจจะจินตนาการเยอะนะคะ ว่าผู้ชายในอุดมคติต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ แต่คุณน่ะ ไม่ได้พาตัวคุณออกไปพบเจอ energy แบบนั้นได้ มันก็ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้จริงนะคะ ตามความ ความเป็นจริงนะ อืม มันร้อนเหมือนปีที่ว่าเรายังไม่ได้กลับมาอยู่ที่นี่นะ มันร้อนเหมือนกับปีที่ว่า หมออยู่กรุงเทพอะที่นี่ร้อนแบบร้อนแบบนี้เลยนะ แม่บอกว่าร้อนแบบนี้แหละนะคะ อ่ะ Unfinished Symphony อีกแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องราวพวกนี้ยังไม่จบหรอก สตอรี่ของคุณนะ เขากำลังจะบอกว่า นะให้คุณเรียนรู้ว่าเหตุการณ์พวกนี้ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอุปสรรคปัญหาในที่ทำงานนะคะ คู่แข่งหรือ ความเครียดความกดดันที่คุณได้รับนะคะในชีวิต แล้วก็การ เนี่ยทะเลาะเบาะแว้งนะคะกับคนรอบข้างเนี่ยเหตุการณ์พวกนี้มันจะยังอยู่ ถามว่าอนาคตมันจะหมดไหมมันก็หมดได้แต่ตอนนี้เรื่องราวพวกนี้มันยังไม่จบซึ่งมันทำให้คุณเครียดนะ never ending story ถ้าเป็นเรื่องราวความรักที่คุณเผชิญอยู่แล้วมีปัญหากันอยู่เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเรื่องราวพวกนี้มัน มันยังไม่จบ นะคะยังไม่มีต่อยังไม่ถึงที่สุด นะคะของเรื่องราว เนาะ ถ้าเป็นเรื่องการงานมันก็ยังคงมีอุปสรรคปัญหาอยู่ตราบใดที่เรายังยังทำงานนะคะมันก็ต้องมีเนาะ ผู้คนความขัดแย้ง การที่ เราไม่ถูกเป็นที่ยอมรับหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถูก just ถูก ปฏิเสธนะคะ มันย่อมเกิดขึ้นได้ในทุกสังคม เนาะ ก็ขอให้คุณอดทนอดกลั้นนะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่คุณอยากทำสักทีนะ